ในเวลาเดียวกันนั่นเองก็เกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้น เมื่อเหงื่อได้ไหลออกมาจากใบหน้าของฮิวอี้ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ด้านบนช่องระบายอากาศ มันได้หยดลงไปที่ไหล่ของโฮมแลนเดอร์พอดี เมื่อโฮมแลนเดอร์สัมผัสและดมกลิ่นเหงื่อนั่นก็รู้ได้ทันทีว่ามีคนแอบอยู่ด้านบน และก็รู้อีกด้วยว่าเป็นฮิวอี้ โฮมแลนเดอร์ยิงแสงเลเซอร์ขึ้นไปด้านบนช่องระบายอากาศทันที หวังจะฆ่าฮิวอี้ให้ตาย แต่ฮิวอี้ไหวตัวทัน เขาคลานหนีไปจากตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว โฮมแลนเดอร์ยังคงไล่ยิงเลเซอร์ใส่ช่องระบายอากาศที่เขาคิดว่าฮิวอี้ซ่อนตัวอยู่ เป็นเวลาเดียวกับที่บนลานสเก็ตน้ำแข็ง ที่นักแสดงยังคงซ้อมบทกันอยู่ ทางด้านฮิวอี้คลานหนีมาจนถึงทางลงได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็วิ่งหนีต่อไปจากทางด้านบน เมื่อโฮมแลนเดอร์เห็นเป้าหมายชัดเจนแล้ว เขาจึงปล่อยแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาทันที แต่จังหวะนั้นเอง MM ได้ตรงไปหันสปอตไลท์ดวงใหญ่มาที่ใบหน้าของโฮมแลนเดอร์ไปเต็มๆ จนโฮมแลนเดอร์น่ะสะบัดหน้าหนีแสงของสปอตไลท์จนทำให้ยิงเลเซอร์พลาด ลำแสงพุ่งตรงไปตัดเข้าที่ร่างของนักแสดงที่รับบทเป็นควีนเมฟขาดสองท่อนตายคาที่ทันที MM รีบตะ